โอ้โหฮะ
Barrier created.
คือปิดปิดตรงนี้ป่ะจ้ะ
ใช่แล้วก็ไปดูให้ปิดตามต่อ
ทะแยงพิษ
โอ้โห
ไม่
Last player standing. Spike down A. One enemy remaining.
แวนเอามี skin ยิงแม่นกว่าเก็บได้
เดินหลังกา
ยิ้มแล้วกูรู้อ่ะ
บุกจะใช้นู้นว่ะ
มีเอมีเอเซตเอวิ
มันแฟดกลางสองลูกเลยว่าฟ้า
ออฟสามสมองร้อย
เฮ้ยเสียง เสียงนี้ไอวิทย์มีตัวหนึง
ระวังกลาง
เข้ามาแล้วนะเลยนะ
มันอยู่ไซส์ไหนกันเนี่ย
ตายไปแล้วตัวว่าเจ็บยิงกู เจ็บแล้วตัวสองเม็ด
ก็ทีเชีย
ตัววิทย์
Spike down. Attacker spawn.
โอ้ร้อยสามสิบ
เอ้าเฮียตายเจ็ดสี่เสียดายยังเลย
ร้อยสามสิบโดดลงไปแล้วร้อยสามสิบโดดลงไปแล้ว
ตัวไหนฝั่งไหนไปอยู่ไหนวิทย์
ไปอยู่กับกูอะ
เคโอร้อยสามสิบ
Last player standing.
โอ้ไม่ไอ้รูนั้นมันยิงได้ปะวะกูไม่ชัวร์
ยิงได้
Thirty seconds left.
เดินข้างนู้นป่ะ
ฝั่งไหน A B
Spike planted.
ใส่หนูเก็บ
ต้องกดบายก่อนนะมันถือออฟ
Feeling sight.
One enemy remaining.
ออฟตัวนี้ออฟมาเปิดให้ออฟ
ที่เล่นอย่างน่าเกลียดซะด้วย
มามึงไปคลิกขวาดิเอามึงจะพิงสู้ทำไม
Don't rush me.
ไม่ชนะนะเนี่ย
เอ้ยบุกบีเลยอ่ะ
เนี่ยมาเดินกูมาโกรธละบาย
Isolate and exterminate.
เดินขวากูเดินซ้ายตามแผน
กันไปครับ มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยในเอในเอขอฮิวหน่อย
ตาย
Spike down. Attacker spawn.
Spikes and attacker spawn.
อยู่นี่
One enemy remaining.
เจอลุกนั่งลุกนั่งกูไปดิ
Flawless.
มีเอาไหมเอาป่ะ
เอาเอาเอา
I am honored.
เฮ้ยมันมีออฟอยู่นี่
I know.
วิชาลุกนั่ง
ไงพี
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูได้
มันจะเก็บปืนนะนี่แล้วสวยๆแต่ขอบคุณมาก
ปลาปลาให้มึงปุ๊บกูจะได้เก็บออฟขึ้นมาไง
อ๋อ
แล้วเนี่ยกูได้แมนดอลแทน
งงว่ะใช่ใช่
ไอเชียหลุดน่ะกูว่าละ
ยิงให้เราเปิดไมค์คุยเปิดไมค์คุยกับเชียร์แทนนะนะจะได้คอมมันได้ไม่ทำงานหนัก
You want to play? Let's play.
บินกู อยู่กู
Cutting their vision.
เจ็ดอยู่ข้างบนนะ
มันแตก
กลางกับบีเหรอ
Don't get in my way.
นี่ข้างนอกเย้แม่งสวยพีทอยู่ข้างนอก
วางเอ
ตรง yellow สวยพีท
Spike
วาง A เพื่อน
คาร์บอน
เอานู่นเพื่อนกำลังมาสาม
Toxins going up.
มามา
กูได้มันอยู่ยาว
One enemy remaining.
สวยครับ อยู่ยาว กูได้ กูแอบได้
ไม่ใช่อยู่ยาว
เดี๋ยวอยู่บน
ออฟสองตัวเนี่ยเว้นเว้น
นะครับ
อ่าโอเค
มีสอง ไม่ระวังเว้นมันติดตลก ได้
Blasphemous.
โอ้กูกูกลัว
เอาเดี๋ยว
รู้ดีไปหมด
ไปวิ่งซ้าย
Here. Enemy spotted B.
ไป
Reloading. Reloading. Reloading.
ยาวมีตัวหนึ่ง เนี่ย กักกูแม่งมันสลุกล
back site
Spike planted.
เชียร์เอ้ยยิบฮิวกูได้ป่ะ
วิท
Bring them down.
ฮิวฮิวหน่อย หลัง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  หลังหลัง
Here, healing you.
วิทปืนวิทวิทเอาปืนเปล่า วิท
Bring them down.
ไม่ไม่ไม่หลังมาหลังมาหลังมาดูหลังกันดูหลังกันมานี่
We'll catch them.
หลังมานะหลังมา
กูดูหลังกับมึง
อยู่กลาง
โอเคร้อยหนึ่งร้อย
One enemy remaining.
นะครับ หน้า เมืองผิด
Last player standing.
อุ้ย
โดนริ
ไม่แล้วทำไมทำไมทำไมฮาวมันเดินยิงเข้าหัวกู
ก็กูเจ็ดแม่งแบบ
เหี้ยกูไม่น่าออกมาโทษทีโทษทีแม่
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
รีบกลับวัดเลยเฮียแต่ว่าได้
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ฟังกูนะ ไอเอาร้อยห้าสิบ เว้ย
ไอเจอจริง
แค่เจ็ดโดนร้อยสี่สิบเหรอ
ไอโอ
อ๋อเคโอ
กูเกลียดแฟนทอม
บายมา
บาย
เอาจะรีบก็บอกกูให้ให้เอาจะรีบก็บอกเลยนะ
เอ้าสเปรย์แม่งครับกวนตีนละ
ฟีดได้หมดก็ได้
เฮ้ยเอ้ยเออไอไอไอสามใครก็ได้เอาเชอรี่ไปเถอะกูเล่นคลาสสิก เราจะเล่นติ
สาม
You want to play? Let's play.
กูไม่เดินเข้าแล้วแค่นั้นแหละไอ้นั้น
มาเล่นบีได้ปะ เป็นไปได้ เนี่ยบายได้ปะเนี่ยบาย
กำลังไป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 ปลาจากไหน
บาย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 เลยบายเลย
อ่ะไป
Still in sight.
เดิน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 
วางซ้าย
มีตัวหนึ่ง
I'll find you.
อันเดีย
เจ็บมาก
Bring them down. Barrier clear.
เฮ้ยกูโดนยิง ยอดโอ้ บอกเลย แค่นี้แหละ
Reloading. Marked one. Take hold.
ตัวเดียวเองเหรอวะ
ฮ่าฮ่า ไม่โดนหัว
One down.
นะครับ มีตัว yellow
คุยเอ้ยแม่งทำไม่อีกอะ สวยหลัง เค โอ
เฮียบอกกูเหงามาก
ปิงสไป
Where are you? There.
อ่ะเป็นไงล่ะ เป็นให้อีกทีหนึ่งอ่ะ
One enemy remaining.
สวยครับ
Reloading.
ไอ้วินแล้วเก็บปืนทำไม
อ้าวไม่ทันไม่ทันไปเลย
ไอสัตว์เอ้ยไม่ทัน
ดีแล้วดีแล้ว
ได้อะไรครับสวยอะไรครับชนะ
Again. Their fear is a threat.
ไอ้ กูยังตีมีใครเอาปืนอะไรไหม
เฮ้ยกูกูครับอ่า
ไอ้วิทย์เอาเกมมันเข้ามาดีวิทย์
ไว้ตานะครับ
เฮ้ยเลน่าออก
หลุดแล้วเปล่าเหมือนมึงไงเชีย
กูอ่อนให้
บุกนะบุกเอเหรอเอเหรอทรงเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ในนี้ในนี้ในนี้
อุ้ยโดนร้อยสองร้อยสองเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่มีฮิวฝั่งนู้นอะ
เชียร์เก็บ
ข้างบนตายโอ้โหกูตาย
ทำไมเนี่ยโดนอะ
Spike down A.
ห้าอย่างวัน damage กูเนี่ยมันเป็นยาอ่อนเหี้ยอะไรเกมเหี้ยเนี่ย
ใจเย็น ตัวว่าเดินเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง
One enemy
หลังสวยครับ
น่าหลัง
เฮ้ยหลังสวยครับ
เย้ skin กูได้ใช้ว่ะเจ้านี่ปืนกู
เฮีย
โคตรสวย
This is fun.
ต้นไม้ของ
Who needs training dummies when you have real dummies?
กูกำลังจะบอกว่าใครจะซื้อมาเถอะ
กับกูคมกันจัง
Need a drop. Thank you.
ไอวิทย์เนี่ยเราเฮ้ยแต่มึงเราปุ๊บแม่งเข้ามาในหัวกูเนี่ย
กับกูคมกันจัง
สาม Phantom สาม Phantom
Need a drop.
กับนี่
บายเหมือนเดิมอ่ะบายติดอีกอ่าเตะจัง
ไอเนี่ยคิ้วบายอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิกูก็งงกับตัวกูเองเหมือนกัน
I'll find you.
ฮะ
Bring them down.
ตัวว่าแปดสิบ
แก้แล้วแก้หรอก
ก็จริง
One enemy remaining.
โลสวยครับวิทย์ไม่
เฮ้ยเข้า
Healing. I'll find you.
Cutting their vision.
เจ็บแล้วเคโออ่ะ
แฟงหน่อยเนี่ยแฟงหน่อย
เฮ้ยแฟงมาตัวนึง
แบงค์
ไป
สวย
เดี๋ยวตีสปายให้เคลียร์ผ่านมาก็ได้เคลียร์ผ่านมาได้
ตาย
Enemy remaining.
There.
บนบนบน
แชมเบอร์แน่แถวเนี้ย
ลงมาละตาย
เฮียกูกูเลือกคิวถูกคนด้วยเมื่อกี้กูคิวเวเนีย
Match point.
Stamp out their last.
เนี่ยเนี่ยพอบอกแค่ท้อปุ๊บกำลัง
อย่าท้อ
ไอพี่ไอเคลียร์มึงอยากคราวหน้ามึงอยากเล่นอะไรไอของเล่นหรือว่าย้อน
เนี่ยนี่แหละเดียวละ
เนี่ยโอเคเดี๋ยวเปลี่ยน skin Vandal ละเฮีย
สามสามขอขอ Sheriff มา
นะไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่กูอยากได้
ดีกว่าเอามาเอาอยากได้
Need a drop.
เออกูอยากได้
Together.
กูรู้สึกว่า
เอาเหี้ยเอาตังค์ไม่พอไม่มี
Vandal Prime ก็ยังอยู่คู่กับมือกูดีว่ะ มันแบบ
เฮ้ยกลางกลาง
ใจแม่งฟูดิ
มันออก Chamber ออก
อ่าสวนไปเลย
บีบีไกลมากเฮ้ยอย่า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 
Spike down mid.
เชียร์ระวังกลาง
Feeling sight.
ไปทูรานมาจากตรงไหน
ใช่เหรอเออเมื่อกี้เหมือนโซว่าอย่างนี้เลยวะ
ตัวอยู่นี่กลางกลางคู่
One enemy remaining.
ไม่ออฟออฟ
Bring them down. Bring them down.
บายได้
Cutting their vision.
สวยครับ